โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียเม้งหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับนั่นใช่น้องน้องเหมียวอ่ะเนี่ย
ใช่ค่ะมะเหมียวเองโอ้โห
ใช่ใช่ไหมโอ้ผมก็นั่งรออยู่ตรงนี้ต้องนานนะฮะ
ใช่มะเหมียวเดินตามหาเฮียเม้งตั้งแต่หน้าตลาดแล้วก็เดินไปรอบๆเนี่ย
เหรอฮะ เหรอฮะโอ้โชคดีมาเจอกันตรงนี้
สวยมากๆเลยอะค่ะ
ครับครับ
โอ
ครับก่อน้อื่นผมต้องขอกล่าวคำสวัสดีกับท่านผู้ชมนะผมชื่อนายสมศักดิ์พัฒนพงศ์พร
ค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์และดูแลบริการให้กับนักท่องเที่ยว
ค่ะ อ๋อ
ที่มาเที่ยวชมตลาดในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะ
ค่ะ โอ้สุดยอดค่ะแล้วเฮียเม้งขาเดินมาแล้วเนี่ยรู้สึกหลงใหลในที่นี่แล้วล่ะค่ะแล้ว
อ๋อได้บรรยากาศนะ
มะเหมียวก็เลยอยากใช่ได้บรรยากาศเก่าๆมากๆเลย
ครับ ครับ
คืออยากทราบประวัติความเป็นมาว่าที่นี่มาเป็นตลาดได้ยังไงแล้วเปิดให้แบบเป็นที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะได้ยังไง
อ๋อได้ได้ได้ ได้ครับก่อนอื่นที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้อดีตนะครับพูดถึงอดีตเป็นท่าเรือเก่าการสัญจรไปมาสมัยก่อนจะใช้ลำคลองเข้ากรุงเทพตรงนี้เป็นท่าเรืออัศวานิช
ค่ะ อ๋อ ว้าว อ๋อ
เนี่ยเรือจอดกันสมัยผมเกิดที่นี่โตที่นี่ประมาณอายุประมาณตอนนี้ก็50กว่าปีแล้ว
ค่ะ โอ
นะฮะสมั้ยก่อนเคยมาเล่นน้ำที่นี่นะตอน 7-8 ขวบเลิกจากโรงเรียนก็มากระโดดน้ำเล่น
ค่ะ อ๋อน้ำคลอง
สมัยก่อนมันมีเรือพ่วงทรายพ่วงข้าวสารผ่านไปผ่านมามาเล่นน้ำ
ค่ะ อ๋อคือเป็นก็สัญจรไปมา
อ่า ฮะคลองข้างหน้านี่เขาเรียกคลองประเวศบุรีลม
คลองประเวศบุรีรมย์
เป็นคลองเป็นคลองขุดเชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
กับแม่น้ำบางปะกงสมัยก่อนรัชกาลที่5ท่านเสด็จประพาสต้นใคร้ที่ดูเคยดูรายการเสด็จประพาสต้นจะย่อมรู้ดีท่านเสด็จลำคลองเนี่ยไป
โอ ค่ะ อ๋อ
จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีตรงนี้เราเป็นตลาดเก่าโบราณสมัยรัชกาลที่5นะฮะอยู่กันแบบสาม
อ๋อ รัชกาลที่ห้าค่ะ
ชนชาติมีคนไทยเสื้อสายจีนนะฮะส่วนมากที่เป็นคนในพี่น้องชาวตลาดของสวนร้อยปี
อ๋อ ค่ะ อ๋อใช
เป็นชาวจีนนี่ค้าขายคนไทยพุทธที่เราเห็นเด่นชัดมีวัดคลองสวนนะมองไปละแวก
่ ค่ะ อ๋อ
ไกลสุดลิบตาเนี่ยจะเห็นวัดคลองสวนก็มีคนไทยเชื้อสาย
ค่ะ
มุสลิมอิสลามเห็นสุเหร่าฮะอยู่กันสามเชื้อชาติ
มุสลิม อ๋อมี
ผสมผสานกลมกลืนกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันฮะเป็นชุมชนเล็กๆนะ
ค่ะ ว้าวดีจังเลย รักกันใช่ไหมคะอยู่กันแบบพี่น้องเนาะ
ครับครับ ครับตลาดของเราก็เริ่มเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เริ่มทำมาประมาณ10กว่าปีเริ่มทำตั้งแต่ปี
ค่ะ
45 จังหวะเราได้รับรางวัลชุมชนพื้นถิ่นดีเด่นจากองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
อืม อืม ได้รับรางวัลพระราชทานด้วยว้าว
เมื่อ ใช่ครับเมื่อวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน
ค่ะ
พศ 2547 โดยคุณสุธีอัศวานิชท่านเจ้าของตลาดคลองสวนร้อยปีเป็นผู้รับ
อืม
พระราชทานรางวัลนี้ให้กับพี่น้องชาวตลาดคลองสวนร้อยปีตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ฮะมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากเลย
ค่ะ อ๋อ อืม คือมีรางวัลการันตีด้วย
ครับครับ
มะเหมียวชักอยากจะเห็นแล้วล่ะค่ะว่าตลาดนี้จะแบบว่าเฮ้ยจะมีอะไรบ้างมีอะไรให้เราได้ช็อปได้ชิมได้ชมเนี่ย
ได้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 เดี๋ยวเพียเม้งจะพาน้องมะเหมียวเข้าไปชมในตลาดของสวนร้อยปี
ค่ะ
เรามีหลากหลายอาหารการกินมากมายครับ
ค่ะ
ไว้ในตลาดของเราครับ
เย่ไปกันดีกว่าค่ะเฮีย
ครับครับเชิญเลยครับ
ค่ะไป
ครับขณะนี้ผมได้พาน้องมะเหมี่ยวมาที่อนุสรณ์สถานของท่านอาเสียและท่านคุณนายอดีตท่านเป็นเจ้าของตลาดของสวนร้อยปีนะครับ
โอ้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็คือเป็นผู้ก่อตั้งตลาดคลองสวนแห่งนี้
ใช่ครับนะครับพี่น้องชาวตลาดของสวนร้อยปีได้สร้างอนุสรณ์สถานอันนี้เพื่อที่จะระลึกถึงบุญคุณของท่านทั้งสอง
นะคะ อ๋อ ค่ะ
ที่ให้ที่อยู่ที่อาศัยพี่น้องชาวตลาดของสวนร้อยปีมากราบไหว้
อ๋อค่ะ
เวลามีงานประจำปีของศาลเจ้าพ่อคลองสวนครับเดี๋ยวเราจะพาน้องมะเหมี่ยวเข้าไปกราบไหว้ท่านทั้งสองครับ
ค่ะ ได้ค่ะ แล้ว
เดี๋ยวเชิญน้องมะเหมี่ยวเข้ามากราบไหว้ท่านอาเสียและท่านคุณนายเลยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้ท่านอาเสียบรรจงอัศวานิช
โอ
อันนี้ท่านคุณนายจรุงอัศวานิชนะอดีตท่านเป็นเจ้าของตลาดของสวนร้อยปีที่พี่น้องชาว
้
ตลาดของสวนร้อยปีได้เคารพนับถือท่านนะฮะ
ค่ะ แบบเห็นแล้วแบบ ประทับใจมากๆค่ะที่ท่านแบบว่าเออท่านใจดีอยู่กันแบบครอบครัวแบบพี่
ครับ
พี่น้องกันมากๆเลยเนาะ
ครับครับ
เรา กราบไหว้แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปตรงไหนกัน
เราจะไปเดินเล่นข้างในภายในตลาดของสวนร้อยปีของเราครับ
ว้าว
เชิญได้เลยครับข้างในตลาดเรามีของกินมากมายของใช้หลากหลายชนิดเลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ
เป็นบ้านเรือนอยู่อาศัยด้วย ข้างบนเป็นสองชั้นนะข้างบนอยู่อาศัยข้างล่างทำการค้าขาย
อ๋อ ค่ะ คือเขาก็อยู่อาศัยกันจริงๆเลยใช่ไหมคะ
อยู่อาศัยจริงๆเลยฮะจริงๆสมัยรัชกาลที่5เลยฮะอยู่กันมาตั้งแต่สมัยสี่แผ่นดินนะฮะ
อยู่ตั้งแต่สมัยนู่นเลยเหรอคะ โอ
ปู่ย่าตายายฮะมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
้ ดูจากแบบสีแบบจากไม้จากอะไรแบบ
ดูสี ไม้พวกที่เรียนเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมมาเดินเล่นที่นี่แล้วจะได้บรรยากาศเพราะอะไรเขาดูสีบ้านเขาจะรู้ว่าบ้านเราเป็นสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่ดูแบบเก่าแก่จริงๆแล้วก็สวยงามมาก
ครับ ครับครับข้างใน
แล้วเฮียเม้งค่ะข้างในมีขายอะไรบ้างคะ
เยอะแยะหลากหลายชนิดเลยครับบานเลยฮะเยอะมากมายเลยครับ
โอ้ ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้า
เชิญเลยครับ
นำเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดู
เชิญเลยครับเดี๋ยวมาเที่ยวที่นี่แล้วไม่ผิดหวังครับ
โอ
มีของขายมากมาย
้ มีร้าน
มาถึงที่นี่ร้านหลานหลานเบเกอรี่
โอ้ย
ร้านนี้จะขายดีมากเลยเวลาช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์มีนักท่องเที่ยวมาจองเป็นคิวยาวเลยฮะอาหารก็อร่อยของเขาอร่อยป้อนนะฮะ
โอ้ยนี่นี่นี่ อุ้ย
เขามีหลากหลายรส <laughs> ขายดีนะฮะวันเสาร์วันอาทิตย์คนเยอะ
สีสันสวยงามมากค่ะ โอ้มาอุดหนุนกันได้นะคะถ้าเกิดมาที่นี่
นะฮะไม่ผิดหวังครับ มาที่ตลาดของสดร้อยปีไม่ผิดหวัง
โอ้โหเฮียเม้งค่ะ
ครับครับไม่น่ากลัว
นี่
น้องน้องเหมียวไม่น่ากลัว
จะให้มะเหมี่ยวขึ้นไปจริงๆเหรอคะ
ไม่น่ากลัวสมัยเด็กๆก็มาเดินเล่นกันฮะมากระโดดน้ำเล่นกันตรงนี้
โอ้ โหแบบไกลสุดลูกหูลูกตาเลย
ครับ ฮะ ครับมองได้เห็นเด่นชัดเลยเห็นเรือน
เหมือนอันนี้นี่อยู่ตรงกลางจุดกึ่งกลางเลยไหมคะ
ตลาด ใช่ครับใช่ครับ
โหโอ้ยโอ้ย
ไม่น่ากลัว <laughs> ครับอันนี้
มีสั่นโครงเครง ค่ะเฮียเม้งค่ะทำไมเขาต้องสร้างให้มันแบบสูงขนาดเนี้ยคะ
อ๋อที่สร้างสูงเป็นรูปสามเหลี่ยมปียมิตรเพราะว่าสมัยก่อนเรือขุดอ่ะเขามีปล่องไฟเขาจะลอดสะพานถ้าเราสร้างเตี้ยเรือไม่สามารถลอดได้เราเลยสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมปียมิตรทรงสูงเรือขุดก็จะได้ลอดได้สะดวกสบาย
อ๋อ ปล่องไฟ อ๋อ
สะพานนี้ที่สร้างขึ้นใช้ชื่อสะพานอัศวานิช
ค่ะ
ชื่อของท่าน
ชื่อของเจ้าของ
นามสกุลของท่านเจ้าของตลาดโดยอาเสียคุณนายเล็งเห็นความสำคัญสมัยก่อนฝั่งชาวมุสลิมฉะเชิงเทราเนี่ยเขาจะข้ามมาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดเขาลำบากเขาจะต้องเอาเรือถ่อกันไปถ่อกันมา
นามสกุลเจ้าของตลาด ค่ะ อืม ค่ะ
อาเซียกับคุณนายเล็งเห็นความลำบากตรงนี้เขาเลยสร้างสะพาน
ก็เลยสร้างสะพานให้
เพื่อที่จะให้ชาวมุสลิมข้ามมาจับจ่ายซื้อของที่ ตลาดของสวนร้อยปีจะได้สะดวกสบายฮะ
อืม อู้อู้
เลยสร้างสะพานอันนี้ขึ้นมา
มีโครงเคงนี่นะ
ครับ
สะพานนี้มีมากว่า
<laughs> ร่วมเป็นร้อยปีนะฮะร่วมร้อยปี
อุ้ย 100ปีแล้ว
ตอนนี้ผม56ครับสมัยเด็กๆผมก็ยังมาเคยมากระโดดน้ำเล่นเลย
กระโดดน้ำอู้
ดูงี้มันน่ากลัวมันหน้าน้ำเยอะๆมันจะดูสูงสวยฮะนี้มันน้ำมันหน้านี้มาหน้าแล้ง
นี่ถือได้ว่าเป็นการวัดใจกันเลยนะคะเนี่ยถ้าใครแบบ
ฮะ ครับครับใช่ใครกล้ากระโดดลงไปแสดงว่าจิตใจเยี่ยมมาก
กระโดด อู้
ครับครับตรงนี้เราอยู่กันแบบ3เชื้อชาตินะที่เราได้เห็นเด่นชัดมองไปข้างหน้า
ค่ะ อืม
เนี่ยนะน้องมะเหมียวเห็นวัดนะฮะไทยพุทธเวลาทำบุญตักบาตรเข้าไปข้ามไปทำบุญที่วัดของสวน
สู้เราใช่ไหมเห็นวัดใช่ค่ะ ค่ะ
ชาวมุสลิมนะเนี่ยนะเห็นสุเหร่า
อ๋อ มีตรงนี้ค่ะใช่ค่ะ
ตรงนี้เราที่เราผ่านเข้ามาเมื่อกี้มีศาลเจ้ามีโรงเจ
ก็คือมีศาลเจ้าค่ะ
ชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่กันแบบ3 เชื้อชาติ
โอ้โห เดี๋ยวเรา ไปชม
อ่ะเดี๋ยวเราเดิน
เดี๋ยวเราไป
ไปที่
อ๋อเดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่า
อ๋อฮะโอเคครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับคุณมะเหมี่ยวเดี๋ยวเราไป้เดินชมในตลาดต่อเลยนะฮะ
โอ ค่ะ
<laughs>
ลงจากสะพานมาแล้ว
อ๋อไม่ตื่นเต้นแล้วมันสูงใช่ไหม
ขาหายสั่นแล้วค่ะอันนี้คือของที่ชอบ
นำมาจากในสวนเอามาขายที่ตลาด
อ๋อ
ลูกจันทร์ก็มีนะลูกจันทร์ต้นจันทร์เอามาขาย
ค่ะ โอ้
นะลูกจันทร์เนี่ยฮะลูกจันทร์เนี่ย
ขอบคุณค่ะนี่
ขอบคุณมากครับนี่เป็นลูกจันทร์
ลูกจันทร์ มีกลิ่นหอมค่ะ
หอมฮะหอมฮะ สมัยผมเป็นทหารเรือผมก็ไปเข้า
โอ้ ยจริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
เวรยามที่กองทัพเรือเนี่ยนะลูกต้นจันทร์นะพระเจ้าตากโดนตีใต้ต้นจันทร์
พี่เขาใจดีมาก ค่ะ
ครับตอนนี้ถึงแล้วครับนี่ครับนี่ฮะ
และนี่
มาถึงที่นี่คือบ้านเลขที่
ก็คือใช่
3นะมาเที่ยวตลาดของสวนร้อยปีฝั่งสมุทรปราการ เราจะต้องมาแวะที่บ้านเลขที่3บ้านนี้
อืม อ๋อคือแล้วเขาก็เปิดให้เป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะเข้าชมได้
นะครับเชิญเลยครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ครับครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อุ้ย เก่าแก่มากเลย
ครับเมื่อกี้นี้ที่เราได้พาน้องมะเหมี่ยวไปที่ชมที่อนุสรณ์สถานของท่านอาเสียและท่านคุณนายนี่ฮะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อสองท่านนี้ใช่ไหมคะจำได้ใช่ค่ะ
รูปนะฮะรูปของท่านครับนะไว้ที่บ้านเลขที่3ครับ ครับน้องมะเหมี่ยวตรงที่เราอยู่ตรงนี้คือสุดเขตของตลาดของสวนร้อยปี
ค่ะ
นะฮะฝั่ง ตำบลคลองสวนอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการของเรา
อ๋อ
เดี๋ยวอีกเสี้ยววินาทีเราจะข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่ง
ไปที่
ข้ามไปอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทรา
มาเที่ยวที่นี่ผมบอกน้องมะเหมี่ยวแล้วมาเที่ยวสองหัวเมือง
ว้าว คุ้มมาก
<laughs> เที่ยวตลาดของสวนร้อยปี
ไปกันดีกว่าค่ะ
สมุทรปราการและฉะเชิงเทราเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ อุ้ยอ่ะ
ครับน้องมะเหมี่ยวขณะนี้เราขึ้นสะพาน
ค่ะ
นะเราจะไปอีกจังหวัดหนึ่ง
ฮะ
นะฮะ
ผ่านประตูกาลเวลา
ครับ <laughs> ข้ามสะพานข้ามจังหวัดเนี่ยคลอง
เดินทางข้ามจังหวัด
นะฮะคลองที่เราเห็นนี่เขาเรียกว่าคลองพญานาคราช
ค่ะ คลอง
เชื่อมตลาดของสวนร้อยปีฝั่งสมุทรปราการ
อ๋อ นี่เป็นสมุทรปราการและนี่เป็น
นะ ฮะ ข้ามไปฝั่งทางนี้เสี้ยววินาทีเราก็จะไปอีกจังหวัดนั้นอึ๊บมานะตอนนี้เราอยู่
ดูนะคะ ฮึบ เฮ้ย ฉะเชิงเทราค่ะโอ้โหนี่เราอยู่ฉะเชิงเทราแล้ว
เซาครับ เขาดูนะฮะ ข้ามมาแล้วฝั่งฉะเชิงเทราแล้วครับเดี๋ยว
นี่ นะคะต้อนรับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไป
ไปชมนะฮะตลาดร้อยปีของฉะเชิงเทราครับ
ชมกันต่อตลาดยังไม่จบค่ะ
นี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฝั่งฉะเชิงเทราแล้ว
ค่ะ
นะอันนี้ได้ทำไว้สวยงามมากครับ
เดี๋ยวเราไปชมดีกว่าว่าฝั่งฉะเชิงเทราเนี่ยจะมีอะไรให้เราได้ชม
นะฮะ ครับเชิญเลยครับ ครับน้องมะเหมี่ยวครับตอนนี้เรามา
โอ้ ค่ะ
ถึงร้านแป๊ะหลีฮะเป็นคอนเซปต์ของที่ตลาดของสวนร้อยปีฝั่งฉะเชิงเทราเดี๋ยวน้องเข้าไปสอบถามข้างในดู
อ๋อ ค่ะ ค่ะคือเขาเรียกว่าใครแขกไปไทยมาใครมาที่นี่เนี่ยก็จะต้องมาแวะเก็บภาพที่นี่
ว่า จะต้องมาแวะที่นี่นะ ใช่ถูกต้องครับเดี๋ยวเข้าไปถามนะครับ
เหรอ
ครับน้องมะเหมี่ยวนะขณะนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านของแป๊ะหลีฮะฝั่งฉะเชิงเทรา
นี่ข้างใน เข้ามาในร้านก็ได้ถึงบรรยากาศเลยค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ท่านลูกสาวแป๊ะหลีฮะเจ้าของร้าน
แป้หลีอยู่ไหมคะ
เสียแล้วค่ะ
อ่าครับ
อ๋อมาไม่ทันอะ
ครับ
เพิ่งเสียเมื่อเดือนที่แล้ววันที่23 มีนา
อ๋อค่ะ
ครับ
คือแต่ว่าเข้ามาในร้านนี่ก็ได้บรรยากาศของแบบ
รู้สึกใช่ครับใช่
เก่าๆแบบโบราณโบราณนิดนึงนะคะแต่สวยมาก
ครับครับ
โอ
ครับเดิน้ชมดูได้ครับเนี่ยมาที่นี่แล้วจะต้องมาเก็บภาพเก่าๆนะที่ร้าน่แปะ
อ๋อ ใช
อันนี้เป็นสมุดเซ็นนะคะ
เป็นคนนะ ที่เซ็นไว้
ที่ลูกค้ามาเซ็นตั้งแต่แรก
อ๋อ
ฮะ
เลย
แปะแกอัธยาศัยดีฮะเป็นไมตรีต่อมิตรทุกคน
มีแบบแก ค่ะ ใช่
ที่มาเที่ยวชมตลาด
มีภาพแบบความทรงจำภาพ art เนอะ
ร้อยปีของเรา ครับ
ค่ะคือวันนี้นะคะมะเหมี่ยวก็ได้เดินชมแบบตลาดคลองสวนร้อยปีเนี่ยมาตั้งแต่ฝั่ง
สมุทรปราการถึงฉะเชิงเทรา
สมุทรปราการแล้วตอนนี้ก็ ใช่ถึงฉะเชิงเทราเลย
ครับ
ซึ่งประทับใจมากๆได้รู้หลายมุม
ครับครับ
ได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้เห็นของต่างๆแบบของเล่นโบราณขนมโบราณกาแฟโบราณ
ครับ มากมาย ครับ ครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณเฮียเม้งมากๆเลยนะคะวันนี้
ครับครับได้ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นำเที่ยวเพราะว่า
ครับ
เราไม่หลงค่ะวันนี้สามารถแบบภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้ววันนี้ยังไงขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วเฮียเม้งขาก่อนอื่นขอถามนิดนึงถ้าคุณผู้ชมจะตามเรามาเที่ยวเนี่ย
อ๋อ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ๋อตลาดของเราเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
6 โมงเช้าโอ
นะครับปิดมืดเลยฮะมืดฮะ
้ ค่ะ ก็คือถ้าจะมาก็มาได้นะคะอย่างเช่นแบบเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็มาได้6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นแล้วก็วันธรรมดาก็ยังมาได้อยู่
ฮะ ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับ มาได้
แต่ถ้าอยากต้องการความคึกคักหน่อยคึกครื้นหน่อยร้านเปิดเยอะๆมาเสาร์อาทิตย์
ตลาด ครับ ครับ
ค่ะค่ะยังไงก็ขอบคุณเฮียเม้งอีกทีค่ะขอบคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะตามมาให้ได้นะคะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงสุดท้ายของรายการของเราครับเป็นช่วงกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ชวนชิมครับเป็นช่วงที่เฮียซงเล่งหงเนี่ยกับนิกเล่งหงเนี่ยจะแนะนำร้านเด็ดร้านอร่อยที่เราไปเจอมาทั่วประเทศไทยหรือไม่ไปเจอที่ไหนทั่วโลกเราก็จะนำภาพความอร่อยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันครับ
ครับ ใช่แล้วครับที่ไหนว่าเด็ดที่ไหนว่าอร่อยนะครับ เราสองคนพ่อลูกจะนำมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จัก และตามพวกเราไปชิมกันให้ได้ครับ และในสัปดาห์นี้ครับเฮียซงเล่งหงจะพาไปแนะนำที่ร้านไหน ตามไปชมกันได้เลยครับ สนับสนุนโดยภัตตาคารเล่งหง ชาตรามือ ชาดอกคำฝอย ตราบ้านสมุนไพร
และร้านอร่อยเมนูฮิตครับต้องมาชิมให้ได้ครับวันนี้ครับอยู่ที่ซอยเอกมัยซอย1นะครับอยู่ที่ร้านสบายใจเก็บตะวันครับแม่เขาบอกว่าเป็นแซ่บอีหลีอีสานบ้านเราเมนูที่เขาโด่งดังมาเกือบ10 ปีนะครับก็คือเมนูไก่ย่างหมักสมุนไพรถ้ามาร้านนี้ไม่สั่งเมนูนี้ไม่ได้เลยละครับผมว่าอย่ารอช้าดีกว่าท่านผู้ชมตามเฮียซงเล่งหงเข้าไปชิมกันเลยว่ามีอะไรอร่อยนอกจากไก่ย่างหมักสมุนไพรครับ และตอนนี้ครับเฮียซงเล่งหงก็มาอยู่ด้านในของร้านสบายใจเก็บตะวันแล้วนะครับที่ร้านแห่งนี้มีเมนูฮิตแน่นอนแล้วใครมาต้องสั่งให้ได้นั่นก็คือไก่ย่างหมักสมุนไพรครับดูหน้าตาเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของการนำเอาไก่เนี่ยมาหมักตามสูตรของเจ้าของร้านนะครับทำให้เมนูนี้เนี่ยขายดิบขายดีใครไปใครมาที่ร้านแห่งนี้ เมนูนี้เป็นพระเอกของร้านแห่งนี้ครับนอกจากนั้นครับที่ร้านแห่งนี้ยังมีเมนูอีกมากมายนะครับเริ่มตั้งแต่เมนูนี้เลยครับนั่นก็คือส้มตำไข่เค็มครับส้มตำธรรมดาไม่ใช่ร้านนี้ส้มตำต้องไข่เค็มครับต่อด้วยปลากระพงนึ่งมะนาวเขาใส่มากับแหม ภาษาจีนก็เรียกหยงโลอะใส่ไฟมาด้วยนะเดือดกันแบบปุดปัดปุดปัดกินกันแบบว่า ต่อมความอร่อยแตกไปเลยละครับอีกหนึ่งเมนูที่เขาขายดีมากนั่นก็คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับแหมร้านอาหารอีสานร้านไหนไม่มีเมนูนี้ผมว่าไม่ใช่ร้านอาหารอีสานแล้วครับและทั้งหมดนี้คือเมนูที่ขายดิบขายดีและก็เป็นเมนูฮิตของร้านแห่งนี้ครับ มาชิมเมนูแรกก่อนเลยครับไก่ย่าง <laughs> หมักสมุนไพรนี่เตี่ยสอนไว้ ใครที่กินไก่นี่นะแนะนำเลยว่าต้องจัดกับน่องซะก่อนเพราะว่าตัวไก่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะมีความแข็งแรงมากมายกับ น่องของเขาเพราะว่าไก่เนี่ยใช้ขาเดินหาอาหารทั้งวัน เนื้อนุ่มอ่ะเพราะว่าเขาใช้ไก่เนื้อนะ แล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศด้วยที่สำคัญไม่เหมือนคนอื่นเลยนี่หอมเจียว <laughs> สุดยอดเลยชอบมาก น้ำจิ้มครับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเมนูฮิตของที่นี่นั่นก็คือน้ำจิ้มออกแนวเหมือน น้ำมะขามนะ